อ่ะ SG908 นะครับของ พี่ละ เดี๋ยวนะ โอ้มันหลายลำ อย่างลำนี้นะลำนี้ก็เปลี่ยนขานะครับเนื่องจากว่าบินมาขาหักเนาะพี่เนาะของพี่ขาหักนะครับ เคสกล้องนะครับ เคสกล้องก็แตกนะครับเปลี่ยนเคสกล้องไปนะครับ แล้วก็ชุด มอเตอร์ gimbal นะครับ2ลูก นะครับ ตัวหนึ่ง ขัดหมุนไม่ได้นะครับอันนี้คือสุดเลย ตัวนี้ตัวหลังนะครับ ตัวก้มเงยสายขาดนะครับ ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค เบรกกัน จังหวะรอลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูชุด gimbal นะครับชุด gimbal ชื่อ จะมีหลายขั้นหลายตอนเนาะอันนี้คือจับคู่เสร็จแล้วเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ลองบินนะครับก็ส่งกลับได้พรุ่งนี้ครับ คุยกันว่าก่อนปีใหม่นะพรุ่งนี้ก็29ผมว่าน่าจะทันแล้วล่ะ อ้าว ถึงแล้วอยู่ไหนเนาะ ลูกค้าบอกถึงแล้วไลน์มาบอกถึงแล้วโอเคเดี๋ยวผมลองให้ก่อน ปึ๊บหาสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็ XL Pro 5G สวัสดีครับเข้ามาเลยครับ สัญญาณ Wi-Fi นะครับเข้ามาเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ควันกำลังมาเลยบุกเข้ามาเลยแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวตัวนี้แป๊บนึงเข้ามาได้เลยครับ
ได้ครับกินอ๋อถอดรองเท้าอยู่
ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมพอดีซ่อมเสร็จขออนุญาตเคลียร์ลำนี้จบก่อน
ได้ครับได้
ครับ ตุ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมปักกล้องก้มเงยให้ดูปึ๊บนะครับจะมองเห็น ชึบ อันนี้ใช้งานได้ละ GPS ขึ้น10ดวงนะครับอย่างที่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองบินนะลำนี้ก็เปลี่ยนขาเปลี่ยนอะไรไปนะครับอุปกรณ์อย่างที่เห็นชุด gimbal สังเกต gimbal นะครับ gimbal ใช้งานได้ปึ๊บ นี่ gimbal ใช้งานได้นะครับโอเคกลับคืนสู่สภาวะปกติโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอันนี้ก็ผม อีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่า ท่านที่เล่นโดรนอยู่นะครับโดรนนะที่ไม่มีโทรศัพท์ เป็นระบบ 5G นะครับเขียนก่อน ที่ไม่มีโทรศัพท์นะครับ เป็นระบบ 5G นะครับ ก็วันนี้ผมก็ลองกับ repeater 2-3 ตัว ที่อยู่ในร้านนะครับ ก็ลองทดสอบละ อย่างตัวนี้เป็นของน้องแม็กนะครับ ซึ่งแต่ก่อนจะใช้กับโดรนพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถอ่านได้นะครับ อ่านภาพไม่ได้ จับ Wi-Fi ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ ผมจะลอง ไอ้นี่ให้ดู เดี๋ยวไอ้นี่มันโทรศัพท์ลูกเนาะ มันก็ทิ้งโทรศัพท์ให้แล้วมันก็ไป <coughs> อย่างตอนนี้ จะมองเห็นว่า ตัว repeater นะครับ มันจะมีลงท้ายด้วยเห็นไหม EXT 2.4 หรือ EXT 5G อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เราจะต่อนะ อย่างตอนนี้เครื่องนี้ก็ต่อ 2.4 ไว้ ต่อผ่าน repeater นะครับ ซึ่งเจ้าตัวสัญญาณ Wi-Fi ของโดรนตัวนี้เป็น SG908 KUN นะครับ ตัวนี้นะลำนี้นะครับลำนี้เป็นของพี่ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมหาเลยด้วย ชื่อ ลำนี้นะครับ บินตกมานะครับ อะไรก็กองอยู่นี่นะครับ ของพี่ ปึ๊บโอ้ยจะปั๊บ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  ชับ ของพี่โกศลโอเค ลำนี้ของพี่โกศลนะครับ ก็ ไหนๆก็มาแล้วก็ลองทำรีวิวพอดีมี repeater อยู่ในบ้าน 2-3 ตัว ที่ผมจะเอามาลองทดสอบนะครับ ว่าแต่ละตัวแต่ละลำเป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> repeater นะครับ ถ้าสมมติว่า เราจะหาสัญญาณของ โดรนที่ปล่อยออกมาที่มันเป็นระบบ 5G เลย เราจะหาสัญญาณไม่เจอมองเห็นไหมเราจะหาสัญญาณไม่เจอเพราะโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้รองรับ 5G นะครับ เราจะหาสัญญาณไม่เจอ เราจะเจอเฉพาะ 2.4 เห็นไหมครับ จะเป็น 2.4 เกือบทั้งหมดนะครับ ฉะนั้น ไอ้เจ้าตัว repeater ที่ผมต่อไว้เนี่ย มันปล่อยออกมาเป็นตัวนี้พอผมต่อคู่กับตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่าผมมี repeater ตัวหนึ่งแต่พอดีเสียบปลั๊กอยู่ไม่ได้เอามาโชว์นะครับ ไม่ได้เอามาโชว์ เป็น โมเดลนี้นะครับ ที่เอามาใช้เมื่อกี้ยาวๆ สั้นๆ นี่เป็นตัวนี้นะครับ เพิ่งต่อเสร็จเมื่อกี้นะครับ ต่อเสร็จเมื่อกี้แล้วก็เลยเอามาลองทดสอบกับโทรศัพท์ที่มันใช้คำว่าโทรศัพท์กากๆนะครับ ที่ลูกชายเล่นอยู่ เนื่องจากว่าเขาจะมีเครื่องใหม่อยู่แล้วแต่เครื่องนี้ก็คือมันต่ออะไรกับใครเขาไม่ได้ ต่อดูสัญญาณภาพจากโดรนก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เอามาลอง ต่อผ่าน repeater ก็ถือว่าใช้งานได้ อันนี้พูดเล่าให้ฟังนะ แต่ยังไม่ได้ไปลองบิน ยังไม่ได้ไปลอง test นะครับ ว่ามันเป็นสภาพไหน โอเค คราวนี้พอเราต่องี้ปุ๊บ เราก็ไปต่อเจ้าตัว สัญญาณ Wi-Fi นะครับของ Repeater นะครับที่ต่อกระโดนตัวนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็ไปเข้าแอปนะครับ ที่เราโหลดมานะครับก็คือ XIL Pro ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเครื่องมันค่อนข้างช้าพูดถึงตัวเครื่องนะค่อนข้างช้า กด start มองเห็นนะครับเนี่ย โอเค จะเห็นว่ามันช้านิดนึงนะครับมันจะมีอาการช้าอยู่นิดนึงอันนี้คือสัญญาณโดรนนะครับมันปล่อยให้ repeater นะครับแล้วก็ปล่อยมาหาโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่มันก็ยังดีคือมันสามารถดูได้อ่าน สามารถดูได้นะครับ มันจะไม่ค่อยเสถียรนะ เพราะมันอยู่ที่สเปคของโทรศัพท์นะครับมันไม่สามารถแบบ ทำงานได้ 100% ของเขาอะนะอันนี้คือแก้ขัดเนาะถ้าใครมี repeater ตัวเล็กๆนะครับก็ลองเอามาจับคู่โดรนแล้วลองเล่นดูนะครับผมว่า แก้ขัดได้โดยที่เรายังไม่ต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ได้นะครับเรามีโทรศัพท์ที่เป็น 4G รุ่นเก่าๆลองเอามาใช้ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้อย่างลำนี้ก็จบแล้วครับจบแล้วนะชุด gimbal ทำงานได้จบแล้วนะครับของพี่โกศลนะพรุ่งนี้ก็เหลือลองบินนะครับพี่ลองบินแล้วก็ บอกรายละเอียดนะครับแล้วก็ส่งกลับนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะออกจาก ตัวนี้คือโทรศัพท์ที่ ลูกชาย ใช้อยู่ต่อกับตัว repeater ที่เสียบปลั๊กอยู่ ตัวนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์ iPhone นะครับ <coughs> ผมจะต่อกับ เจ้าตัว เนี่ยจะมองเห็นครับ มันจะมี Wi-Fi ออกมา2ตัวเห็นไหมตัวนี้ก็คือของโดรนตรงๆนะครับไม่มีลงท้ายด้วย EXP ตัวนี้นะครับไม่มีสัญญาณลงท้ายแต่ถ้าสมมุติว่าเราต่อตรงนี้ก็เป็นต่อผ่าน repeater นะครับผมจะต่อของโดรนนะ อันนี้คือต่อของโดรนตรงๆนะครับต่อของโดรนตรงๆซึ่ง ยังไงสัญญาณภาพมันก็ เห็นไหมมันจะเหมือนกับจะหลุดบ้างไม่หลุดบ้างเนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยเสถียรเนาะ โทรศัพท์นะครับพูดถึงโทรศัพท์ไม่ค่อยเสถียรผมต่อฝั่งนี้ละ คราวนี้ผมก็จะไปเข้าแอป นี่เลย ตัด อ้าวตัด นี่จะมองเห็น สองเครื่องนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเงานี่จะได้เห็นด้วยกัน สองเครื่องฟึบ อันนี้คือต่อเป็นระบบ 5G ของโดรนตรงๆนะครับส่วนตัวนั้นก็ต่อผ่าน repeater นะครับเป็นของ 2.4G ที่แปลงออกมานะครับจะมองเห็นว่า สัญญาณ ตัว iPhone ที่ผมถืออยู่ก็ค่อนข้างเสถียรกว่านะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองบินนะครับพี่โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านไหนที่มี repeater นะอยู่ในบ้านก็ลองมาต่อใช้ดูนะครับยังไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้นะครับก็ลองใช้ตัวนี้ดู แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งบอกให้ลองใช้โปรแกรม ไลฟ์สด นะครับผ่านเจ้าตัว โดรนนะครับ ไลฟ์สดนะผ่านโดรน ผมได้มาแล้วผมได้วิธีการมาที่เหลือก็คือ จะลองแล้วก็ มาทำเป็นวิดีโอนะครับรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะคลิปสั้นๆไปก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้งานมันค่อนข้างเยอะผมจะรีบเคลียร์ของให้ออกนะครับ เพราะไม่งั้นจะกองกันเต็มเลยนะโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านมิวกะแม็กทอยครับผมวันนี้ก็ พอดีผมได้ repeater มาใหม่1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งเข้ามาแล้วผมก็เลยทำการ modify มันนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้งานกับโดรนที่เราเล่นๆกันอยู่นะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ตัวPicLink นะครับที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอให้ซึ่งเจ้าตัว PicLink ผมก็แกะดูไส้ในแกะดูอุปกรณ์ข้างในมาแล้วล่ะ PicLink ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไอตัว Warp Link ใช่ไหม Warp น่าจะอ่านว่า Warp Link แหละตัวนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้ <laughs> เจาะพุนโต๊ะเละหมดเลย ก็ลองใช้ตัวนี้นะครับกับ โทรศัพท์นะเอาช้าๆนะไปด้วยกันนะครับก็นานๆก็จะมาทำคลิปให้นะ งานคลิปซ่อมก็ตอนนี้ก็น่าจะนิ่งๆอยู่นิดนึงเนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำวิดีโอไม่ได้ตั้งกล้องให้นะครับเนื่องจากว่าผมรีบเคลียร์ โดรนของแต่ละลำนะครับออกไปนะครับส่วนลำไหนที่ ซ่อมแล้วส่งไปให้แล้วมีปัญหาหรือว่าเป็นปัญหาเดิมนะครับก็สามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับถ้าเป็นปัญหาเดิมนะสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซึ่งตัวผมเองก็จะรับผิดชอบอยู่แล้วของพวกนี้นะครับ แต่พอดี ผมพยายามตอนนี้นะส่วนตัวผมพยายามหา repeater นะครับมาช่วย support โดรน Wi-Fi พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Aviator 8811 Pro ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นะตอนนี้แล้วก็ ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 4K แล้วก็ 6K นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวตระกูล SG นะครับไม่ว่าจะเป็น SG 906 906 Pro Pro 1 Pro 2นะครับ SG 907นะครับ SG 907 Max นะครับหรือจะเป็นตัว SG 908 คุณตัวนี้นะครับแต่ลำนี้ก็เป็นของพี่โกศลเนาะพอดีผมเอามาซ่อมนะครับก็ซ่อมเสร็จก็เลยเอามาลองเจ้าตัว repeater ซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งได้มานะครับพอได้มาก็อย่างที่เห็นชำแหละ หรือนะครับแกะออกมาดูแล้วก็ลองทดสอบ สัญญาณ repeater ดูนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองบินนะเนื่องจากว่าผมเพิ่งทำการ โมเพื่อที่จะให้มันใช้แบตที่เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น12โวลต์หรือว่าเป็น3โวลต์หรือเป็น7โวลต์นะครับพยายามเปรียบเทียบดูว่ามันจะใช้ได้ประมาณไหนนะครับอย่างตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับตอบโจทย์ได้ในการโมนะแล้วก็เราจะมองเห็นว่าเสาของเขา ก็มี4เส้นนะครับมี4เสานะครับก็เป็น 2.4 แล้วก็มี 5G นะครับมีทั้ง2แบบนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ ราคาใน Lazada เราก็อยู่ประมาณ 700-800 นะครับตัวนี้นะแต่ว่ามันสั่งนอกนะตัวนี้ก็ไม่ใช่ของบ้านเรานะครับตัวนี้แบรนด์จีนแน่นอนนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นแบรนด์จีนแหละแต่ว่าตัวนี้ใช้เวลาสั่งอยู่ประมาณ10กว่าวัน ใช้ดีไม่ดียังไงยังไม่รู้ตัวผมเองก็คง ไม่ได้ไปทดสอบอะไรแต่ว่ากำลังตอนนี้ หาแนวร่วมนะครับ ท่านไหนที่เป็นแฟนคลับ ยืนยงเสนอตัวมาได้นะครับแล้วก็ส่งโดรนมานะครับถ้าต่อ repeater เองไม่เป็นลองส่งโดรนมาเดี๋ยวผมจะเอาตัว repeater ตัวนี้นะครับ ต่อสัญญาณโดรนให้แล้วก็ส่งกลับแล้วลองบินดูนะครับบินแล้วก็จับสัญญาณภาพดูว่ามันบินได้ใกล้ได้ไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยมาแจ้งกันอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำปล่อยออกไป 2-3 รุ่นแล้วสำหรับเจ้าตัว repeater พยายามหาให้นะครับพยายามหาให้ว่าตัวไหนมันโอเคพยายามหาให้ว่าตัวไหนมันใช่นะครับก็จะส่งออกไปนะครับเพื่อที่จะคือตัวผมเองจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปรีวิวเนื่องจากว่าตอนนี้ นั่งซ่อมซะเยอะนะครับก็จะอาศัยแฟนคลับอาศัยเพื่อนๆอาศัยคนที่เริ่ม ที่ติดตามเราอยู่ที่สนิทกันอยู่นะครับผมก็จะอาจจะฝากนะครับใช้คำว่าฝากไปลองทดสอบให้หน่อยว่าทดสอบแล้วมันมีผลยังไงแบบไหนนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้พูดซะยาวอย่างเจ้าตัวนี้นะครับที่เห็น แล้วก็แกะออกมา ตัวนี้ถือว่า ไม่ว่าจะเป็นลายปริ้นแผ่นวงจรแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ข้างในตัวนี้ผมว่าก็ใช้ได้นะ มีรูระบายความร้อนมาอย่างดีนะครับแต่ว่าการส่งสัญญาณนี้จะใกล้หรือไกลแค่ไหนอันนี้ยังไม่ทราบนะครับเนื่องจากว่าเสร็จแล้วก็มารีวิว รีวิวรูปร่างให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าโดรนแต่ละลำเนาะมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ มาบอกว่ามาลื้อนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเวิร์นเวอร์อีกอ่ะ มาลื้อนะครับมาลื้อมาแปลงให้นะครับว่า ถ้าเวลาเพื่อนๆเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหมยังไงนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ผมก็ลองจับกับโทรศัพท์ที่มันไม่ใช่ 5G นะครับหรือเอาง่ายๆว่า แค่มีสมาร์ทโฟนที่เป็น 4G ธรรมดาสามารถเล่นโดรนพวกนี้ได้นะครับแต่อาจจะไม่เสถียรนะเนื่องจากว่าสัญญาณภาพมันก็ ผ่านแอปนะครับผ่านแอป แต่ว่าสามารถเอา repeater เนี่ย ไปต่อใช้กับตัวโทรศัพท์ที่เป็น 4G ได้นะครับ 4G ได้นะครับถ้าสมมุติว่าท่านไหนที่เล่นโดรนอยู่แล้วไม่มีโทรศัพท์ที่เป็น 5G นะครับแต่เป็น 4G สามารถเอา repeater พวกนี้นะครับต่อกับโดรนนะครับแล้วก็ให้ตัวนี้ส่งสัญญาณให้กับโทรศัพท์ที่เราถือนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างของลูกผมอ่ะ ก็จะเป็น Oppo รุ่นไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ลองใช้เมื่อกี้ก็ลองใช้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่ามันก็ยังมีอื่นๆนิดนึงเนื่องจากว่าสเปคของเครื่องมันต่ำมากนะครับตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นพวกสเปคเทพๆก็ผมว่าน่าจะเร็วนะ ไหนๆก็ไหนๆละคราวนี้เรามาลองทดสอบ เสียบเข้าไปนะครับอันนี้ผมต่อนะ ต่อให้เห็นเลย เราจะเห็นว่าเสามันมีทั้ง4 4มีทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ ปุ๊บ เราจะเห็นไฟกระพริบเห็นไหม ผมเปิดโดรนนะ โอเคเปิดรีโมท ผมจะไม่กางโดรนนะไม่กางโดรนผมแค่จะลองดูลักษณะการทำงาน ฟืบโอเค จะเห็นว่าไฟขึ้นหมดแล้วนะครับไฟเริ่มขึ้นนะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะเอาโทรศัพท์มือถือ เมื่อกี้เครื่องของลูกชายไม่ได้ ขอ password เขาไว้นะครับ คราวนี้เราจะมาลองใช้ iPhone ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ โทรศัพท์ไอตัว repeater ตัวนี้นะครับผมต่อสัญญาณกับ เจ้าตัวโดรนของพี่โกศลไว้แล้วนะครับก็เลยเป็นสัญญาณของพี่โกศลนะก็คือ XL Pro 5G 27630A นะครับนี่คือชื่อ Wi-Fi ของโดรนพี่โกศลนะครับแต่พอ ต่อ เจ้าตัว repeater นะครับ repeater มันก็จะปล่อยออกมาเห็นไหมมันจะมี 2.4 นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับลงท้ายด้วย EXT 2.4 ถ้าเป็น 5G ก็จะลงท้ายด้วย EXT 5G นะครับเป็น2ตัวนะครับถ้าโทรศัพท์ที่รองรับ 5G นะครับมันก็จะ เจอ Wi-Fi ทั้ง2ตัวแต่ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์ที่ไม่รองรับ 5G เราก็จะเจอ Wi-Fi แค่ตัวเดียวก็คือตัว 2.4G นะครับเราก็สามารถคลิก 2.4 นี่เข้าไปได้เลยนะครับคลิก 2.4 เข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บแล้วคราวนี้ก็คือตอนนี้เห็นไหม พอคลิก 2.4 ไฟสีแดงมันจะขึ้นนะครับแต่ถ้าเราคลิก 5G สมมุตินะสมมุติ ผมสมมุติผมคลิก 5G มันจะมาไหมปุ๊บ ตอนนี้ผมคลิก 5G เนี่ย 5G นะครับ ไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ โอเค จะมองเห็นไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีฟ้า ปุ๊บแล้วคราวนี้เราก็ไปเข้าที่แอป ที่เราโหลดมาปุ๊บกับ สตาร์ทนะครับ นี่จะเห็นมือผมอยู่นะ ปุ๊บ เนี่ยกล้องก้มเงยอยู่ตรงนี้นะครับกล้องก้มเงยนะครับ อันนี้คือเรา ต่อเขาเรียกว่าต่อโทรศัพท์นะครับ ผ่าน repeater นะครับแล้วก็ รับสัญญาณภาพจากเจ้าตัวโดรนนะครับ ปึ๊บ เวลาเราบินนะครับเวลาเราบินมันก็จะตัวนี้มันก็จะส่งสัญญาณให้กับ repeater นะครับ repeater ก็จะส่งสัญญาณให้กับโทรศัพท์นะครับ repeater เราก็จะเอาเก็บไว้ใกล้ๆตัวเราเองนะครับเอาไว้ใกล้ๆตัวเราเอง นะ ชุบ ชุบ แต่คราวนี้สัญญาณมันจะไปได้ใกล้หรือไกลแค่ไหนตรงนี้ยังไม่ทราบเนื่องจากว่าไม่ได้บินนะครับยังไม่มีโอกาสได้ออกไปเลยใช้คำว่าไม่มีโอกาสนะ มีสะดุดเห็นไหมจะมีสะดุดนะครับ ชึบ มีสะดุดปึ๊บ โอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ GPS ตอนนี้ศูนย์ดวงอยู่นะของตัวนี้ ยังขึ้นโหมดหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมรอ GPS ก่อน โอเคนะพอออนปุ๊บมันตัวนี้มันจะมา7ดวงนะครับ จะเห็นว่าชุด gimbal โอเคนะพี่ของพี่ก็ gimbal โอเคละใช้ได้ พรุ่งนี้ก็ลองบินนะสำหรับลำนี้ก็พรุ่งนี้ลองบินนะครับส่วนไอ้เจ้าตัว repeater นี่ผมเอามาแค่รีวิวให้ดูเฉยๆนะพอดีผมเจอตัวใหม่ผมก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ repeater ตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันนะเท่าที่ผมเห็นนะเท่าที่ผมแกะดูนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเขามี sink ระบายความร้อนอันเบ้อเริ่มเลยอยู่ข้างในนะครับมี sink ระบายความร้อนให้นะครับแล้วก็ถ้าเล่นระยะไกลๆผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะอันนี้นะ ก็ท่านไหนที่อยากจะลอง หามาลองมาหามาใช้ก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะครับซื้อมาใช้กันได้นะครับหรือท่านไหนที่กำลังเล็งๆอยู่หรืออยากจะได้ก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะ ทำเป็น option เสริมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนแล้วล่ะเพราะว่า มีปัญหาเรื่องการส่งสัญญาณภาพค่อนข้างเยอะแต่ตอนนี้ขออนุญาตรอ confirm ก่อนนะครับว่า ซื้อไปแล้วมันใช้ได้จริงไหมนะก็ไม่อยากให้มันไอ้นี่กันเนาะ ก็อยากจะให้เอาไปลองทดสอบทีละลำทีละลำนะครับจะได้รู้ว่าสถานะของตัว repeater แล้วก็ตัวโดรนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ รอ confirm ก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับ